นี่คือหัวเตาแก๊สของ KASHIWA นะครับ โมเดล X หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ Made in China นะครับ อันนี้ผมสั่งมาตอนเดือน หก เดือน หก นะครับ ปกติขาย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตัวนี้ก็ได้มา สี่ร้อยสี่ บาทนะครับ ตัวนี้เป็นหัวแบบอินฟราเรดนะครับ แล้วก็ ตัว body เป็นกระจกแบบนิรภัยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะ ดูกันก่อนว่า ภายในมีอะไรมาบ้างนะครับ โอ้สองชั้น เป็นกล่องสองชั้นนะครับ อ่ะ ก็ตามนี้ครับ โมเดล X หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ห้ามใช้กับหัวปรับแรงดันสูง ก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็ บัตรรับประกันสินค้านะครับ คู่มือการใช้งาน เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็มี ขาตั้ง เนาะ หัวเล็กนิดเดียว <laughs> ต่างจากที่เคยใช้มาครับ ห้ามใช้กับหัวปรับแรงดันสูง ตอนนี้มีสองอย่างแล้วที่ไม่เหมือนกับที่เราคิดไว้นะครับ จากที่ดูรูปมาคือ กระจกนิรภัย อันนี้มีแค่สองด้านเองนะครับ คือด้านบนกับด้านหน้าครับ ส่วนด้านข้างกับด้านหลังเป็น อ่าอลูมิเนียม ส่วนกระจกนิรภัยนะครับ ก็ ดูแข็งแรงเลยนะครับ ดูหนาดูแข็งแรงทนทานนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ตัว อินฟราเรดนะครับ จากที่เคยใช้มานะครับ มันเป็นตัวที่ใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ว่าตัวนั้นก็ราคาแพง ราคาสองหัวนะครับ เป็นเตาแก๊สสองหัว ราคา สี่พัน กว่าบาทนะครับ ตัวนั้นจะ หน้าของอินฟราเรดนะครับ ก็จะกว้างอยู่ประมาณหกนิ้วครึ่งนะครับ แต่ตัวนี้มัน ขนาดเล็กๆเองนะครับ เดี๋ยวจะวัดดูนะครับ อ๋อ ประมาณ ห้านิ้วนะครับ ห้านิ้วกว่าๆนะครับ ก็จะเล็ก กว่าประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ ก็นิ้วกว่าๆนะครับ เล็กกว่าที่เคยใช้มา แต่ตัวนั้นมันเป็นตัวที่ราคาแพงนะครับ ก็ สี่พัน กว่าบาท แต่ตัวนี้ก็ราคา สี่ร้อย บาทนะครับ ต่างกันเยอะนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูภายในนะครับ ภายในก็จะมีการ ใส่ฉนวนกันความร้อนนะครับ เฉพาะด้านบน ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านหน้าก็จะไม่มี ภายในก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีตัวปรับ แรงดันแก๊สนะครับ ปรับอากาศ ตรงนี้นะครับ เหมือนเตาแก๊สทั่วๆไปนะครับ ส่วนด้านหน้าการเปิดนะครับ ก็จะเป็นการกดแล้วก็หมุนเปิดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปรับ แรงดันแก๊สนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ต่อแก๊สนะครับ ยังไม่มีแก๊ส ก็เดี๋ยววันต่อไปถึงจะลองให้ดูนะครับ ส่วน ที่วางเตานะครับ ก็ ก็อาจจะยังไม่ได้หนานะครับ ก็ อาจจะ ค่อนข้างบางก็ได้นะครับ พูดได้ว่าค่อนข้างบางนะครับ แต่ก็ตามราคานะ อันนี้หัว ที่เขาบอกว่าห้ามใช้นะครับ เป็นหัวแบบปรับแรงดันสูง อ่ะ เดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบ อ่า ประกอบเท้ามัน ใส่รูเหล็กเนี่ย นี่ก็ดีอยู่นะ สเตนเลส แข็งแรงทนทาน ตอนนี้ทำการเซตระบบทุกอย่างแล้วนะครับ ก็คือต่อแก๊สเข้ามาเรียบร้อยแล้ว หัวแก๊สนะครับ ที่ต่อจาก ถังแก๊สนะครับ มันจะเป็นแบบ ธรรมดาแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าประเภทอะไรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่เคยใช้กับ หัวเตาแก๊สแบบอินฟราเรดนะครับ มันจะมีปุ่มเล็กๆให้กดตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวนั้นที่เคยใช้มันจะไม่มีเปลวไฟตรงหัวอินฟราเรดเลยนะครับ แต่ตัวนี้ก็ ทดลองใช้ดูแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเปิดแก๊ส แล้วก็มาเปิดเตาลองดูนะครับ ก็กดเข้าไปแล้วก็หมุนนะครับแช่ไว้ ให้ไฟติดนิดหนึ่ง ตัวนี้เป็นไฟเบา ความร้อนก็คือร้อนมากเลยนะครับถึงแม้จะเป็นไฟเบาที่สุดแล้ว เตาแก๊สแบบอินฟราเรดนะครับ จะมีข้อดีอยู่ประมาณสามอย่างก็คือ หนึ่งคือประหยัดแก๊สนะครับ ก็เหมือนเราใช้ เตาถ่านนะครับ ก็คือหัวอินฟราเรด มันจะแดง เหมือนกับถ่านนะครับ แต่ถ้าเป็นหัวแบบธรรมดามันจะเป็นแบบเปลวไฟขึ้นมานะครับแบบนั้นก็ จะเปลืองแก๊สกว่าแบบอินฟราเรดนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ สู้ลมนะครับ หัวแบบอินฟราเรด จะไม่มีเปลวไฟนะครับก็ จะ เวลามีลมมานะครับ ความร้อนก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งก็คือประหยัด แก๊ส สองก็คือสู้ลม อ่า สามก็คือ
สามารถใช้ปิ้งย่างได้
ตัวนี้ไฟ อยู่ในระดับต่ำสุดนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นมาในระดับกลางนะครับ ก็จะมีความรู้สึกว่า ร้อนมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะต้มน้ำโดยใช้ไฟแรงสุดนะครับเปิดแม็ก ตัวนี้เป็นหม้อแบบอลูมิเนียมนะครับก็ จะใช้เวลาในการต้มนานนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นแบบสแตนเลสนะครับก็จะร้อนเร็วกว่านี้แต่ผมลองต้มไปแล้วหม้อหนึ่งนะครับก็จะใช้เวลาประมาณสามนาทีก็น้ำก็เดือดแล้วนะครับ คือความร้อนนี่ก็คือ ร้อนมากๆนะครับสัมผัสได้เลยว่า หัวแก๊สตัวนี้นะครับ ไฟแรงนะครับ ตอนนี้ผ่านมาสี่นาทีนะครับน้ำเดือดได้ที่แล้ว เดี๋ยวเอาหมูกับหมูยอลงก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับ เปลวไฟมันจะมีเปลวไฟลุกขึ้นมานะครับ ถ้าเราใช้กับตัวปรับแรงดันแบบที่มีปุ่มกดนะครับ มันจะไม่มีเปลวไฟนะครับ แต่ถ้าใครใช้แล้วมีเปลวไฟแบบสูงมากๆนะครับ ก็สามารถปรับตรงด้านล่างนี้นะครับ มีตัวปรับอากาศตรงนี้นะครับ ให้ได้เปลวไฟประมาณนี้ก็โอเคนะครับ ก็สรุปเลยนะครับ ก็ถือว่าน่าใช้นะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็สั่งมาใช้ได้เลยนะครับ ผมลองดูแล้วก็เตาแก๊สนะครับ มีความที่แรงนะครับ ไฟแรง แล้วก็ดูน่าใช้งานนะครับ วัสดุก็ดูแข็งแรงทนทานนะครับ เอตรงกระจกนิรภัยนะครับ ก็ไม่ร้อนนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ